คนบางคนเวลาเสียคนรักไปนี่ นานหลายเดือนหลายปีก็ยังไม่หายจากการเศร้าโศกเสียใจ เพราะว่ายังอยากที่จะให้คนที่จากไปนี้กลับมาอยู่กับตนอยู่เหมือนตอนที่ยังไม่ตาย นี่ก็คือประเภทของคนที่ไม่ยอมมองความจริง ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมคิดถึงความจริงอยู่เรื่อยๆ เป้าหมายของการ พิจารณาอยู่เรื่อยๆ คือจินตามยปัญญานี้ ก็คือพยายามสอนใจให้ ยอมรับความจริง ในระดับหนึ่งให้ได้ เพื่ออย่างน้อยเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจะได้ไม่รุนแรง และถ้าอยากจะให้ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นเวลาที่ต้องเจอกับสัจธรรมความจริงของชีวิตนี้ ไม่ให้เกิดขึ้นเลย ไม่ให้มีความทุกข์เลย ก็ต้องไป สร้างภาวนามยปัญญาขึ้นมา ก็คือไปสร้าง การภาวนาทำใจ ให้ใจสงบนิ่ง ให้ใจอยู่เฉยๆ มีอุเบกขา เวลาที่เผชิญกับความจริง เช่นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ถ้าใจ สามารถ นิ่งอยู่เฉยๆได้ มีอุเบกขา ใจก็จะไม่ทุกข์เลย